อ๋อรถคันนี้คือคันใหญ่ครับเด้ YH6115 เขาล่มบักคักเด้อพี่น้องเขาล่มคักคักนะครับนี่ เกี่ยวเขาล่มได้สบายนะครับเนาะ บางคนว่ารถเกาหลีเกี่ยวเขาล่มได้บ่เกี่ยวได้นะครับเด้อ เกี่ยวไล่นี่มันจาก สวนกับตะเวนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเขาล่มเด้อพี่น้องนี่ เขาล่มคักคักพี่น้อง แต่ว่าก็เกี่ยวได้คือเก่าเนาะครับเนาะ ลมกับลมเนี่ยนี่ ทั้งลมทั้งลมเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเม็ดเขาเขาเจ้า นี่เอ้า เม็ดเขาเขาเจ้าก็เป็นเม็ดสันๆเนาะครับเขาเกาหลีเนาะ เขาเจ้างามๆดอกพี่น้อง อันนี้เขาเจ้าเริ่มเกี่ยวเขาดอแล้วจากนี้เป็นต้นไปเขาเจ้าเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับเนาะ จนว่าฮอดเดือนหน้านี้ต้องเกี่ยวเขาต้องแล้วนะครับพี่น้อง ผมกับพาพี่น้องไปเบิ่งตั้งแต่ดำหน้าเนาะจนพึ่งมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งอีกตอนเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องเนาะ กับตอนที่ไปเบิ่งเขาเจ้าใส่อันเอาโดรนมาพ่นปุ๋ยเนาะ ช่วงนี้นี่มีแต่รถเกี่ยวเขาละเลียนวนแล้วมาต่อไป อ๋อถูกเบิ่งดูเขาเขาเจ้าพี่น้อง เขาเต็มรถอาญะเลยพี่น้องคนโอ้ ฝนก็ตกเร่งช่วงนี้มันดินมันก็ลมพี่น้อง ราคาเขาแพงกว่าวูปีนี่ เกี่ยวเขาล่ม กล้วยกันเลยพี่น้องเขา แต่ว่าก็เกี่ยวได้ปกติเนาะครับเนาะถึงลมเลยพี่น้องนี่ ยันมา เออไม่ได้ขี้ตมวะ มื้อนี้ฝากพี่น้องแค่นี้นะครับเด้อ นี่แหละครับรถเกี่ยวเขาของเกาหลีนะครับแต่ว่ารถส่วนหลักก็จะเอานำเข้าจากญี่ปุ่นนะพี่น้องเด้อ ประมาณนี้เนาะครับเนาะแค่นี้ครับสวัสดีครับ สอบถามคนเกาหลีแล้วนะครับ เขาเจ้าก็ว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 วอนนะครับพี่น้อง กับพันกว่าบาทเกือบ 2,000 บาทเด้อครับก่อนนี่เด้อ โอ้ตึกแฝดโอซันนะครับนี่อยู่ข้างเมืองโอซันเด้อนี่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่ บ้านนี่นี่หน้าสวน เขาเจ้าจะบ่ทิ้งกันนะ ในเมืองเขาจะยังปลูกผักปลูกหยังกินเลยนะครับพี่น้อง ผมก็บ่ได้มาเส้นนี้จักเทียได้นี่มื้อนี้มาเบิ่งเขาเจ้าเกี่ยวเขาก็เลยแวะมานี่อันนี้เขาเจ้าเริ่มตีเฟี้ยงตีหยังไว้แล้วนั่น ต้อมกันไว้แล้วจักหน่อยเขาเจ้าก็มาพันเอาแล้วนี่ นี่สิมาพันกันแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง นี่ ส่วนหนึ่งเขาเจ้าพันก่อนที่ฝนสิมาอันนี้จะเกี่ยวแต่ตอนใดบุจนว่าตัวเขาเขียวเบิดแล้วนี่ ลูกเขาจักหน่อยก็มีลูกเขาแล้วนะครับพี่น้อง บ้านเขาเจ้านี่โอ้เฮ็ดหยังก็เป็นราคานะครับอันนี้เขาเจ้าก็มาตีมาต้อมไว้แล้วแต่ว่าเหมือนจะฝนตกก่อนหม้อนี่พันบ่ทันนะครับนี่ จังน้อยเพิ่นก็มาพันเอาเด้อนี่เด้อนี่ที่ต้อมไว้นี่ ก้อน 1,000 กว่าบาทเกือบ 2,000 บาทนะครับ เป็นแต่สะอ่อนเขาเจ้าคือหยังนี่เฮ็ดหน้าบ้านนี่ นี่เขาเจ้าก็เกี่ยวกันแล้ว จักน้อยนี่น้ำมันแห้งนี่เขาเจ้าก็ มาตีเป็นอันแถวเป็นแถวแล้วเขาเจ้าก็มาม้วนเอานะครับ นี่ บรรยากาศ ประเทศเกาหลีใต้เนาะครับพี่น้องเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ้านเพิ่นเนาะโอ้ยบ่เคยเข้ามาเกียนี่จักเทียเด้อนี่เด้อ โอ้ยนี่เขาเจ้ามาตีไว้จังซี่พี่น้อง นี่ เขาเจ้ามาตีไว้แบบนี้แหละ จักหน่อยเขาเจ้าก็มาพันเอาเด้อนี่ นี่ เอารถมาพันนะครับ แล้วผมบ่รู้ว่า สิมีโอกาสมาเบิ่งตอนไอ้เพิ่นเอารถมาพันบ่เพราะว่า <laughs> ผมก็เฮ็ดงานโรงงานเนาะบ่ค่อยได้ออกมาข้างนอกปานใดนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ยสุดยอดหลายพี่น้องเป็นเงินเป็นทองเบิดสุอย่างผู้แนวบ้านนี่